ก็สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน นะคะซึ่งเราเรียนกันในชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเนาะนะคะเพราะว่าจำนวนตัวเลขมันมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เราเอ่อตาลายนะคะมึนงงกันได้นะคะเพราะว่าในช่วงชั้นป สอง ป สาม นั้นจำนวนตัวเลขเราเรียนเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะนะคะตัวเลขไทยอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขไทยตัวเลขฮินดูอาราบิกที่ใช้ประกอบด้วยนะคะตัวเลขโดดสิบตัวนะคะอ่าตัวเลขโดดสิบตัวนะคะมีอะไรบ้างเนาะหนึ่งเนาะนะคะหนึ่งเลขอาราบิกนะคะแล้วก็เป็นตัวเขียนนะคะแล้วก็เป็นเลขไทยนะคะก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่ไม่ห่วงอยู่แล้วนะคะทุกคนรู้อ่ะโอเคถ้าเป็นเลขแบบนี้ให้รู้ว่ามันเป็นเลขอาราบิกนะถ้าเป็นแบบนี้ให้รู้ว่าเป็นเลขไทยนะถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเป็นการเขียนเนาะนะคะให้เข้าใจตรงกันนะคะแล้วดูต่อไปนะคะคราวนี้มาดูในเรื่องของการอ่านและการเขียนตัวเลขแทนจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน นะคะให้เราดูตรงนี้ค่ะนะคะแน่นอนเวลาที่เราอ่านนับจำนวนตัวเลขอะไรก็แล้วแต่เราต้องเริ่มจากหลักอะไรคะเราต้องเริ่มจากหลักหน่วยถ้าเราจำไม่ได้นะคะนับเลยค่ะนะคะไม่ต้องไม่ต้องว่าเอ๊ะอันนี้อยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่อยู่หลักที่เท่าไหร่หนูนับเลยนะคะหนูดูนะคะอย่างสมมุติตัวเลขอ่าตัวเลขนะอ่าตัวเลขนี้ที่คุณครูยกตัวอย่างให้ สอง ห้า สี่ หก เจ็ด นะคะเราดูซิว่าตัวนี้เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเนาะเราก็รู้แล้วว่านี่คือ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเจ็ดอยู่หลักอะไรนะคะเจ็ดอยู่หลักหน่วยอ่าเจ็ดอยู่หลักหน่วยนะคะหกอยู่หลักอะไรหกอยู่หลักสิบนะคะเจ็ดอยู่หลักหน่วยมีค่าเท่ากับเจ็ด หกอยู่หลักสิบมีค่าเท่ากับหกสิบนะคะสี่อยู่หลักอะไรสี่อยู่หลักร้อยนะคะสี่อยู่หลักร้อยมีค่าเท่ากับสี่ร้อยนะคะห้าอยู่หลักอะไรห้าอยู่หลักพันนะคะมีค่าเท่ากับห้าพันนะคะสองอยู่หลักอะไรสองอยู่หลักหมื่นนะคะสองอยู่หลักหมื่นมีค่าเท่ากับสองหมื่นอ่ามีค่าเท่ากับสองหมื่นฉะนั้นเวลาที่เราเอามาเขียนเนาะเราเอามาเขียนมันก็จะเขียนได้ว่า สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะคะดูนะดูตัวอย่างนี้นะดูตัวอย่างค่าตัวนี้นะคะหน่วยเราดูที่หน่วยมีเท่าไหร่เราก็นับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะหลักหน่วยมีอยู่เก้าหลักสิบมีค่าไหมไม่มีว่างเปล่าไม่มีเลยใส่ศูนย์หลักร้อยมีเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีอยู่แปดหลักพันหนึ่งสองสามสี่มีสี่หลักหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกหลักแสนหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าและหลักล้าน มีหนึ่งฉะนั้นเวลาที่เราเขียนตัวเลขนะคะ อ่ามันจะได้หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้า นะคะถ้าสมมติว่าหนูไม่ใส่ลูกน้ำ นะคะลูกน้ำคือแบบไหนหรือที่เรียกคอมมาลูกน้ำคือตัวแบบเนี้ย นะคะตัวเลขมันจะเยอะบางทีเราก็งงเนาะบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ถ้าตัวเลขมันเยอะมากเราเอ่อไม่สามารถที่จะบอกจำนวนหรือว่าหลักได้เนาะนะคะฉะนั้นเวลาที่เราเขียนลูกน้ำใส่เนี่ยนะ นะคะจำเลยนะให้นับจากข้างหลังมานะคะให้นับจากข้างหลังมาข้างหน้า นะคะสามตำแหน่ง นะคะหลักพันเราถึงใส่นะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามแล้วถึงใส่คอมมาหรือลูกน้ำนั่นเองนะคะนักเรียนบางคนไปนับจากข้างหน้าไปข้างหลังหนึ่งสองสามใส่หนึ่งสองสามใส่ไม่ใช่นะคะมันคือแบบที่ผิดนะคะฉะนั้นแบบที่ถูกต้องนั่นก็คือเราต้องนับจากข้างหลังมาข้างหน้าแล้วก็ใส่ลูกน้ำให้ถูกต้องนะคะอย่างตัวอย่างนะคะได้ตัวเลขละ นะคะเขียนมาเป็นตัวเลขอาราบิกเราก็เขียนเป็นเลขไทยนะคะแล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือ นะคะก็เป็น หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้า นะคะข้อความบอกจำนวนอันนี้คือข้อความบอกจำนวนก็คือเท่าไหร่คะดูหนึ่งอยู่ในหลักล้านกับห้าอยู่ในหลักแสนกับหกอยู่ในหลักหมื่นกับสี่ในหลักพันกับแปดในหลักร้อยนะคะแล้วก็หลัก เก้าในหลักหน่วยถามว่ามีหลักสิบไหมหลักสิบมันเป็นศูนย์แล้วจะเขียนว่ากับศูนย์ สิบก็ได้นะคะกับเก้าหน่วย นะคะแบบนี้ก็ได้ถ้าถ้าสมมติว่าเรากลัวว่าเอ้ยแล้วแล้วหลักสิบมันไปไหนก็หลักสิบมันไม่มีไงคะหลักสิบมันเป็นศูนย์ไงนะคะแต่ถ้าเราจะเขียนใส่ก็เขียนได้นะคะอ่ายกตัวอย่างเช่น อ่ายกตัวอย่างเป็น สองล้าน นะคะ หก สี่สาม นะคะเวลาที่เราเขียนนะเราก็จะเขียนเป็นสองล้าน นะคะกับ นะคะ หก อ่าสองล้านนะคะ กับ หกหมื่น อ่าเขียนเขียนเป็นตัวหนังสืออีกแล้ว นะคะกับหกหมื่น กับ สี่พัน กับ สามร้อย นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ากลัวลืมเราอาจจะเขียนเป็นสองล้าน กับ ศูนย์ แสน กับหก นะคะกับหกหมื่น กับหกหมื่น กับสี่พัน กับ สามร้อยนะคะกับสามร้อยอ่ะตกไปแล้วกับสามร้อยกับศูนย์สิบ กับศูนย์หน่วย เขียนแบบนี้ก็ได้ก็ถูกนะคะก็ถูกทั้งสองแบบแล้วแต่นะคะถ้าสมมติว่าหนูไม่อยากเขียนเนี่ยหนูก็ตัดศูนย์มันออกไปแล้วแต่หนูต้องไล่ในตัวของตำแหน่งให้ถูกต้องในตัวหลักให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะคะอ่ะดูต่อไปเนาะนะคะเรามาฝึกทักษะในเรื่องของการอ่านและก็การเขียนตัวเลขนิดหนึ่งอ่ะอันนี้ที่ให้ก็คือเป็นตัวหนังสือนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าร้อย นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าร้อย มีกี่ตัวศูนย์มีกี่ตัว เออจำได้หรือเปล่าที่จดลงให้อ่าที่จดให้ที่ที่ให้พวกเราจดลงไปในสมุดเนาะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าร้อย นะคะอ่ะฉะนั้นเวลาที่เราเขียนเป็นตัวเลขก็เท่าไหร่ สี่แสน แปดหมื่น เก้าร้อย เก้าร้อยไปเลยแล้วหลักพันน่ะ หลักพันไม่มี เก้าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมีไหมไม่มีใส่ศูนย์ ใส่ลูกน้ำหนึ่งสองสามคอมมา นะคะตัวต่อไป เก้าแสนสี่พันหนึ่งร้อยหก อ่ะ เก้าแสน หลักหมื่นมีไหมมาพันเลยไม่มีนะคะ สี่พัน นะคะ หนึ่งร้อยหก สิบมีไหมไม่มีนะคะหนึ่งร้อยหก แล้วก็นับ นะคะหนึ่งสองสามแล้วก็ใส่ลูกน้ำนะคะตัวต่อไปหกล้านอ่ะหนึ่งล้านหกแสนสี่สิบสองนะคะหนึ่งล้านมีศูนย์กี่ตัวนะจำได้ไหมหลักสิบมีศูนย์หนึ่งตัวหลักร้อยมีศูนย์สองตัวหลักพันมีศูนย์สามตัวหลัก หลักหมื่นมีศูนย์สี่ตัวหลักห้ามีศูนย์ หลักหลักห้าหลักแสนมีศูนย์ห้าตัวหลักล้านมีศูนย์หกตัวอ่าหกตัวหนึ่งล้านนะคะดูหลักแสนหกแสนหลักหมื่นมีไหมไม่มีหลักพันมีไหมไม่มีหลักร้อยมีไหมไม่มีนะคะเป็นสี่สิบสองหลักสิบมีสี่สิบและสองหน่วยนะคะใส่ลูกน้ำหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะจบแล้วนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะดูต่อนะคะฉะนั้นดูตัวอย่างอีกตัวหนึ่งค่าประจำหลักและค่าของตัวเลขตามค่าประจำหลักเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่คุณครูเขียนให้หนูดูเนาะนะคะหนูดูตัวอย่างเลย นะคะหนูดูตัวอย่างที่คล้ายๆมานะคะอันนี้อู้ตัวเลขเยอะจังเลยอ่ะนะคะถ้าสมมติว่า ไม่รู้เท่าไหร่เราก็นับสิคะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน อู้มีห้ามาอีก นะคะฉะนั้นเราก็ตอบได้ว่านะคะตัวนี้นะคะเป็นห้าสิบสามล้าน นะคะห้าสิบสามล้านเราดูแจงตัวเลขนะคะอันนี้คือเขาแจงจากข้างหน้าไปข้างหลังหรือเราจะแจงจากข้างหลังมาข้างหน้าก็ได้นะคะ สองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสอง หกอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับหกสิบ สี่อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับสี่ร้อยเก้าอยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับเก้าพันแปดอยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับแปดหมื่น สองอยู่ในหลักแสนมีค่าเท่ากับสองแสน สามอยู่ในเอ่ออยู่ในหลักล้านมีค่าเท่ากับสามล้านและห้าอยู่ในหลักสิบล้านไม่ใช่หลักสิบนะคะหนูต้องเขียนว่าสิบล้านมีค่าเท่ากับห้าสิบล้านนะคะอันนี้เป็นลักษณะของการกระจายนะคะเป็นกระจายตัวเลขเนาะแล้วเวลาที่เรามาเขียนมันก็จะได้ ทั้งหมดตัวนี้ก็ได้ค่าเป็นตัวนี้นั่นเอง นะคะผ่านนะ ต่อไปนะคะต่อไปอ่าแต่ดูตัวนี้ นะคะ อ่าตัวนี้ตัวเลขมันซ้อนกันอยู่เนาะนะคะอันนี้ก็คือเป็นเลขฮินดูอาราบิกนะคะที่ให้มาเนาะนะคะสองแสนหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คิดว่าน่าจะอ่านได้แล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือได้อยู่แล้วนะคะอย่างข้อนี้ข้อที่สอง สามแสนหกหมื่นสี่พันห้า เห็นไหมคะเพราะว่าอ่าหลักสิบกับหลักหน่วยอ่าหลักสิบกับหลักร้อยมันเป็นศูนย์ทั้งสองตัวนะคะ กับอันสุดท้ายหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทอันนี้ไม่น่าจะยากเนาะวิธีการอ่านแล้วก็วิธีการเขียนเนาะน่าจะได้นะคะดูต่อไปนะคะอันนี้ก็คือการเขียนเลขไทยก็เขียนให้ถูกต้องสิ่งที่กลัวที่สุดก็คือการใส่ลูกน้ำของนักเรียนอ่ะนักเรียนจะใส่ลูกน้ำผิดนะคะฉะนั้นนักเรียนต้องนับดูดีๆนะคะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านนะคะนับไปสามตัวแล้วก็ใส่จำไว้เลยนับไปสามตัวหลักพันถึงจะใส่ลูกน้ำหลักร้อยไม่ใส่ลูกน้ำนะคะ อ่ะดูต่อเนาะนะคะอันนี้เป็นอีกอันหนึ่ง อันนี้ที่คือจะเพิ่มนะคะ เป็นหลักล้านนะคะเพิ่มขึ้นมานะคะดูดูจำนวนนะคะอันนี้ดูสินะคะเป็นตั้งห้าแสนล้านเลยนะคะตัวเลขมันก็เยอะขึ้นนะคะแต่อันนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดในในในบทถัดไปก็คือให้เราทำในตัวของหลักล้านเนี่ยหลักล้านหลักสิบล้านให้ได้ก่อนนะคะเห็นไหมคะว่าจำนวนตัวเลขมันยิ่งเยอะขึ้นมันก็จะยิ่งงงฉะนั้นการ จำค่าประจำหลักนะคะการนับหลักให้ถูกต้องนะคะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะฉะนั้นก็ฝากให้พวกเราดูด้วยนะคะถ้าไม่เข้าใจก็ดูจากคลิปนี้นะคะจะได้ทำความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะคะ